สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับTuTyในช่วงของของแปลกที่แดกได้กันอีกแล้วนะคะ ก็มีร้าน ไอทะเล เกือบจะเรียกเป็นไอดินทุกทีเลย ร้านไอทะเลเขาส่งตัวสาหร่ายพวงองุ่นตัวเนี้ยมาให้ตู่ลองชิมพร้อมกับนี่เลย คุณผู้ชมเห็นไหมดิปปิ้ง ก็เดี๋ยวเราไปชิมกันดูว่าแต่ละตัวเนี่ยค่ะรสชาติมันเป็นยังไง ตัวที่หนึ่งค่ะ เป็นตัวโชยุโชยุเห็นไหมเอ่ย นี่ น้ำสลัดโชยุ มูมามสักหน่อย เหมือนเราทานสลัดที่แบบเราซื้อผักทั่วๆไปเพียงแต่ว่า ทานกับตัวเนี้ยมันจะหอม คือมันหอมน้ำสลัดตัวนี้อยู่แล้วอะ จัดว่าผ่าน ไปดูตัวที่สอง คือสาหร่ายมันเค็มอยู่แล้วไง มันมีรสชาติของมันอยู่แล้วไง ก็โอเคนะ ก็ดีนะ คือพูดง่ายๆมันเป็นแบบเหมือนเป็นรสชาติน้ำสลัด แต่มันให้รสสัมผัสในการกิน ตัวนี้จะเป็นครีมสลัดมายองเนส ขอนิดเดียวพอ ตัวกลัวอ้วน เฮ้ย อันนี้แปลก อันนี้พอ กินกับมายองเนสแล้วมันเหมือนกินอาหารฝรั่งเลยอะ นี่ คนไทยคุ้นเคยกันอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชม ซีฟู้ด ซีฟู้ดนี่ถ้าอยากจะคลุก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 เลย อร่อย แซ่บ นัว คุณผู้ชมคะ ทางร้านไอทะเลอ่ะเขาเคลมมาว่า ทางร้านเขาเป็นต้นตำรับของส้มตำสาหร่ายพวงองุ่น หรือที่เขาเรียกว่า Green Caviar คุณไหม ก็ เขาเอาน้ำสลัด เอา เอ้ย ไม่ใช่น้ำสลัด เขาเอาน้ำส้มตำเครื่องต้มยำเนี่ยมาให้ตู่ลองชิมดูด้วย ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันดู ทำกันดูว่า มันทำกันยังไง แล้วก็รสชาติมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ เครื่องส้มตำที่เขาให้มา จากที่ได้ชิมแล้วเนี่ย ถือว่าสมคำล่ำลือจริงๆ ของเขาดีจริงๆ ร้านไอทะเลคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ ตัวมีที่อยู่เห็นไหม โอเคค่ะ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเทปหน้าตู่มีอะไรมารีวิวให้คุณผู้ชมดูกันอีก แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย